อง สมกับชื่อหลวงพ่อเงิน และก็ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ใหญ่โตเหมือนกับสมเด็จพุทธาจารย์โต ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน
ดูพระด้วยตา ไม่ใช่ด้วยหู ยิ่งศึกษายิ่งรู้ว่ายังไม่รู้อีกมากครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว FC ฮิรันเหมือนกันสวัสดีครับ เราพบกันเช่นเคยครับการศึกษาพระเครื่องนะครับตามหลักประวัติศาสตร์หลักวิทยาศาสตร์เชิงช่างหลักการและเหตุผลนะครับ วันนี้เรามาในพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับต้องบอกว่ายุคต้นนะครับพิมพ์ที่พิมพ์วัดกลางเนี่ย นะอุ้ยนะครับแน่นมากนะครับเดี๋ยวผมแกะแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ชานะครับจิกไว้แน่นเลยนะครับ ก็ เหน็บอีกตัวนะครับ อันนี้ก็เลยเอามาทำคลิปเลยเป็นพระ เก็บนะครับเก่าเก็บไม่ได้ใช้เลยนะครับต้องบอกว่าสภาพนี้ดีๆหายากนะครับพระสวยๆงามๆแบบนี้ นะครับ วันนี้เสียงอาจจะก้องนะครับเพราะว่าผมมาไลฟ์ใน ออฟฟิศนะครับห้องประชุมเลยวันนี้นะครับ พระชุดนี้นะครับเป็นพระในชุดนี่ต้องขอบคุณทางนี้ก็เลยนะครับนี่หลวงปู่ทิมยุคต้นปี03นะครับเพจนี้นะครับเขามีพระสไตล์นี้เยอะ ที่เราเห็นอยู่นะครับเนี่ยด้านหลังมีอะไรแบบนี้เยอะแยะเลยนะครับจะสร้างประมาณปี03นะครับ ปี03นะครับเป็นพระยุคต้นนะครับ ที่ เขาเรียกอะไรนี่พิมพ์บ้านกลางพิมพ์เดียวของผมเลยนะ2503นะครับเนี่ย พิมพ์เดียวกันเลยนะครับ แต่ผมนี่จะเนื้อผงพายกุมารนะอันนี้ผงใบลานเนาะเนื้อดำผงอะไรพวกนี้นะครับก็ประมาณนี้ปี03นะครับจากข้อมูลที่ได้สืบค้นนะครับแล้วก็ได้ถาม คนรุ่นเก่านะครับคนรุ่นเก่าที่ก็ได้มาในยุคนั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วในพาณิชย์เนี่ยนะครับเขาจะมาเล่นอะไรยุคหลังนะ17 18อะไรประมาณเนี้ยนะครับในยุคนี้แล้วนะครับ แต่ว่าของเก่าๆเนี่ยมันหายากสมัยก่อนท่านทำแจกนะครับหลวงปู่นี่ทำแจกนะครับผมจำได้เลยนะครับในยุคนั้น มีน้าคนหนึ่งนะครับอยู่แถวบ้านผมเนี่ยเขาไปตั้งแต่สร้างวัดหลวงปู่ทิมเลยนะ ไปอยู่เป็นเดือนเลยครับเป็นปีไม่ใช่เป็นเดือนนะเป็นปีนะครับสร้างกำแพงสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างศาลาเนี่ยครับไปอยู่เป็นปี เวลาแกกลับมาแกอมเขาเรียกอะไรไม่ใช่อมเนี่ย เอาลูกอมผงพายกุมารนี่มาแจกกันเป็นกำๆเลยเมื่อก่อนไม่ได้ใส่ใจนะตอนยังเด็กเลยครับยังเด็กเลยยังไม่เป็นวัยรุ่นด้วยซ้ำนะยังประถมอยู่เลย นะครับมัธยมก็ยังไม่ได้ศึกษาพระเครื่องอะไรนะครับไม่ได้สนใจอะไรนะครับ ก็ถ้าถามผม ก็อย่างที่บอกครับในเรื่องของการเล่นหาพระเครื่องเนี่ยมันเริ่มเป็นพาณิชย์เริ่มมีการบูมขึ้นมาก็เนี่ยประมาณนักปี30เนี่ย25 2กว่าเนี่ยนะ25ประมาณเนี่ยนะก็2530เนี่ย40ปี30-40ปีเนี่ยครับที่เล่นมา เอาประมาณสัก30 ปีแล้วกันอย่าเอา40ถ้า40มันจะกลายเป็นยุคปี20ไปนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แต่พระชุดเนี้ยถูกแจกไปหมดนะครับบางคนเขาก็บูชามีเงินเขาก็บูชาเอาไปทิ้งเป็นกอบเป็นกำนะไปเยอะๆนะครับเพราะว่าสมัยก่อนมันก็ยังไม่ได้ทำเพื่อพาณิชย์ถูกต้องไหมครับยังไม่ได้มีจำหน่ายบูชาที่วัดอะไรแบบนั้นนะครับทำเพื่อแจกอย่างเดียว นะครับเรามาชมนะครับพิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ พระขุนแผนนะครับพิมพ์ ขุนแผนบ้านกลางหรือเปล่า <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ที่ชอบก็คือในเรื่องของการ เนื้อหาเนี่ยก็มีเอกลักษณ์นะครับเนื้อหาของหลวงปู่ทิมนี่มีเอกลักษณ์มากนะครับ วันนี้ไม่ต้องใช้อะไรนะครับเปิดไฟห้องเฉยๆนะครับไม่ต้องใช้ไฟโคมเลย ด้านหลังเป็นยันสามนะครับหรือยันใบพัด ยันตัวนี้เป็นยันที่แกะ เป็นตัวนูนนะแล้วกดลงไปมีความคมชัดมากนะครับแล้วข้างล่างก็เป็นตัวหนังสือคำว่าทิมนะครับ ยันสามแล้วก็คำว่าทิม นะครับ เราเห็นได้ชัดนะครับว่าเป็นงานมือมีร่องรอยของการกดมือนะครับการกดมือเดี๋ยวก่อนนะ วันนี้ก็แบบ มาแบบที่ทำงานนะว่างๆก็มีเลยปากกานี้ชี้เลยครับเนี่ย เห็นนะการกดการจับเนี่ยครับการจับขึ้นนะครับการกดต่างๆจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะเนี่ยนะครับแล้วก็รอยกดนะครับ พุทธคุณก็ไม่ต้องพูดถึงครับ นี่ครอบจักรวาลได้เลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับ มาต่อครับพอดีลูกค้ามารับกรมธรรม์พอดีเห็นนะอยู่ออฟฟิศก็ได้ทำงานไปด้วยนะครับ เดี๋ยวไลฟ์พาสัก 10-20 นาทีนะครับ ก็เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับก็อย่างที่บอกนะครับครอบจักรวาล นะครับหลายคนก็ประสบด้วยกับตัวเองมาแล้วเยอะแยะนะครับสิ่งที่เราจะดูพระเครื่องเนี่ยครับ03ก็64 ปี 64 ปี เนื้อหายังเก่ากว่าสมเด็จรุ่น100 ปีนะครับ2515เห็นไหมสมเด็จ2515รุ่น100 ปีอันนี้03นะครับ คือพระเครื่องเนี่ยต้องมีความเก่าแน่นอนครับแล้วพิมพ์เนี่ยต้องมีความชัดเจนด้วยถ้าพระไม่ได้ใช้นะไม่เกิดการสึกนะครับท่านดูนะครับ พระไม่ได้เกิดการสึกอะไรเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับมันมีความคมชัดของพิมพ์ไม่มีใครแกะพิมพ์ตื้นๆเบอร์ๆนะไม่มีนะครับไม่อย่างนั้นมันจะกดพิมพ์ไม่ขึ้นนะครับเนี่ยเวลากดเนื้อลงไปเนี่ยครับ ดูหูโค้งเป็นวงพระจันทร์เลยครับ ซ้ายมือเราขวาพระหูขวานะนี่ครับ อันนี้ก็ตุยๆหน่อยเดี๋ยวผมเอาไม้ชี้นิดนึงนะครับ วันนี้ก็ไลฟ์กันแบบบ้านๆเลยนะบ้านๆ <laughs> นะฮะ มานะครับ ไม่อยากพลาดโอกาสครับไม่อยากพลาดเวลาเสียโอกาสนี่ อยู่ว่างๆก็ไลฟ์ซะเลยนะครับ เห็นไหมเนี่ยมีความคมนะครับของเส้นต่างๆหูนี้นะครับโค้งมานี่เลยยาวเลยนะครับ แต่หูนี้จะหนาหน่อย ความยาวไม่เท่าไหร่สั้นกว่าฝั่งนู้นนะครับ พิมพ์ต้องชัดเจน ดูใบหน้านะครับตาหูคิ้วโอ้โหตั้งเลยนะคิ้ว อันนี้เป็นผงแป้งรอยพิมพ์นะครับแต่ถ้าไปตรวจเนี่ยก็เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตนั่นเองนะครับผงแป้งนะครับ ดูม้วนมุดเลยครับ60 ปี 64 ปีนะครับดูม้วนมุดเลย ยังมีความแห้งขนาดนี้ครับเนี่ย เนื้อหานี่แห้งมากนะครับพิมพ์พระชัดเจนนะครับ ริ้วจีวรการวางมือนะครับ ปางมารวิชัยนะครับมือวางหัวเข่านี่เขาเรียกปาง มารวิชัยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับคลิปนี้ไม่ยาวมากนะครับ ประวัติก็ ไปศึกษาค้นคว้ากันได้นะครับ 2503 นะครับเป็นหลวงปู่ทิมยุคต้นครับซึ่งหายากนะในวงการพระเครื่องคือที่เขาไม่เล่นเนี่ยนะครับ ไม่มีอะไรเลยก็คือเขาไม่มีของนะครับก็เลยไม่เล่นคุณอย่าลืมนะครับการตั้งสมาคมพระเครื่องเนี่ยการจดทะเบียนเพิ่ง 2,400 เองเอ้ย 2,540 เนี่ยนะมั้ง นะครับ ประมาณ 2,540 นะคุณลองไปเสิร์ชดูนะถ้าผมจำไม่ผิดการจดสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทย ตอนนั้นก็ยังเป็นการถามว่ามีเมื่อก่อนเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นการเล่นแบบแลกเปลี่ยนกันนะในสมัยก่อนสมัยโบราณเนี่ยคือมาเล่นพาณิชย์กันจริงจังเนี่ยผมมองว่า 2,540 เนี่ยนะครับ 2,540 เนี่ยมีการจดทะเบียน นะในสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยเนี่ยครับ ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดต้องขออภัยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคุณก็ลองคิดเอาแล้วกันทีนี้ในเมื่อในการมีพระเนี่ย คนหลายๆคนนะครับรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนรวมตัวกัน การเล่นหาวิธีการแนวเดียวกันนะครับเริ่มจับกลุ่มนะครับก็แลกเปลี่ยนซื้อขายกันเพื่อผลประโยชน์นะครับมันต้องมีผลประโยชน์นะจะจับกลุ่มกันเฉยๆมันไม่ได้หรอกครับ การตั้งเป็นสมาคมเนี่ยเพราะมันต้องมีค่าใช้จ่ายในการทำของเขานะครับ นี่สวยงามนะครับทีนี้ก็อะไรต่อนะ ก็เล่นหาเช่าพระทีนี้ก็วางพระขึ้นเป็นมาตรฐานนะครับ ทีนี้พระไม่มีในมือทำไงเพราะพระนี่มันต้องสูงสามคุณคิดเอาแล้วกัน มันต้องคนยุคเก่ายุคโบราณจริงๆนะครับ คนที่เกิดนู่นตั้งแต่24กว่าเนี่ยนะครับ247กว่า247กว่า80 90มาเนี่ยนะครับเนี่ย ถึงจะได้พระพวกนี้มานะครับ อ่ะผมจะให้ชมนะครับว่ามีความสวยงามขนาดไหนนะครับผมจะลงกล้องให้ดู นะครับนี่ก็สวยงามตามท้องเรื่องอยู่แล้วนะครับคิ้วสวยงามเลยแห้งนะครับธรรมชาติ องค์นี้นะครับพิเศษนะครับ มีเส้นผมอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ นี่ครับนี่นะหนึ่งแล้วนี่สองเส้นนะที่ผมเห็นนะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีเกศาหลวงปู่ ใส่อยู่ด้วยนะครับบางองค์นี่เห็นเด่ๆข้างหลังนี้ผมก็เห็นนะเด่ๆอยู่นะครับเดี๋ยวเราลงกล้องกันนะส่วนใหญ่ก็จะมีในเรื่องของเกศาเหมือนกันนะครับ โอ้โหคุณดูเนื้อ ขยายใกล้ไปไหมโอ้โหเนื้อ แห้งหดเหี่ยว เอาตั้งแต่ข้างบนเลยนี่ครับ ดูครับว่ามีอะไรบ้าง เราก็ไม่ได้สแกนออกมาคือถ้าสแกนออกมามันก็จะขึ้นว่าซิลิคอนนะครับ เนื้อดินนะแต่ต้องเป็นดินพิเศษนะ เนื้อผงนะครับขุยๆเนี่ยมันจะขึ้นถ้าลงกล้อง 1000x มันจะขึ้นเป็น ขาวๆเลยนะครับผงนี้ก็ หลักวิทยาศาสตร์ก็ตีเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตเลยครับมันไม่ใช่แคลไซต์ ผงเกสรผงว่านต่างๆนะครับ เนื้อหาสุดยอดมากครับของพุทธคุณ ดูการแห้งหดเหี่ยวแตก ยับย่น หดเหี่ยวแห้งยุบยับย่นนี่ครับ เป็นตอนน้ำตาลดำๆนี่ครับนี่เส้นเกศานะเส้นเกศานะครับ นี่หูขวาโค้งสวยงามนะครับยาวมานี่เลยยาวมาถึงไหล่เลยนะครับนี่ยาวมาถึงไหล่เลย หูซ้ายนะครับไม่เท่าไหร่นะครับยาวสั้นกว่า นะครับ คิ้วโก่ง เนี่ยตาคมเลยนะจมูกโด่ง นี่ครับตรงนี้อีกร่องๆนี่ก็สองเส้นนะครับนี่ เป็นเส้นเกศาหลวงปู่นะครับ นี่มีเส้นเกศาอยู่นะครับ เส้นเกศาคืออะไร <laughs> เส้นผมไงครับคือเส้นผมแล้วก็มีพวกผงอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเหมือนผง เงินผงทองอะนะ โอ้ดูขึ้นเป็นขาวๆเลยนะ น้ำปูนนะครับน้ำปูน เนี่ยอะไรวิบวับวิบวับนะครับ ม้วนมุดเลยครับม้วนมุดเลยนะ นี่ม้วนมุดเลยครับ สวยงาม สังคติยังชัดเจนอยู่นะครับสังคติติดชัดเจนเลยนะ นี่แขนนะครับการวางมือ นะครับเท้าเส้นซุ้มต่างๆตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะคืออะไรนะครับ สวยงามนะครับ ดูด้านหลังครับยัน ดูกดลึกลงไปเลยคมๆอย่างนี้เลยนะ ถ้าเป็น ของใหม่เนี่ยนะครับ ของใหม่ทำเก๊เนี่ยข้างหลังมันจะไม่คมอย่างนี้นะเส้นข้างหลังเนี่ย นะครับความเก่าก็จะไม่ได้แบบนี้ด้วย นะครับก็จะเป็นพระใหม่ไปที่เขามีทำอะไรรุ่นปี115หรือ17อะไรที่เขาเถียงกันนะ15ไม่มีมี17 18อะไรนะผมก็ไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นนะครับ ผมไม่ได้ลงลึกขนาดนั้น แต่ผมศรัทธานะเพราะผมอยู่ชลบุรี นะครับ บ้านเกิดอยู่ชลบุรีระยองภาคตะวันออกก็ต้องใครๆก็ต้องมีนะหลวงปู่ทิม นะครับ สมัยก่อนผมเช่า สมเด็จนะครับหลังยัน3หรือยัน4เนี่ยนะครับให้น้องชายผม 4,000 บาท ทุกวันนี้ประมาณเท่าไหร่แล้วไม่รู้หลายหมื่นนะหลายหมื่นนะครับแบบสภาพสวยๆเลยนะครับมีผงแป้งโรยพิมพ์อย่างนี้เลยนะ ครับ แล้ววันยิ่งหายากขึ้นยิ่งหายากขึ้นนะครับมูลค่าราคาก็ยิ่งไปเรื่อยๆนะครับต้องบอกว่า เป็นพระที่ยอดนิยมนะครับในยุคปัจจุบันนี้เลยนะครับในยุคปัจจุบันนี้เลยนะครับ ตั้งแต่เล่นหามาเหรียญนี่เจริญพรนะครับเล่นกันเป็นแสนบางเหรียญนี่ราคาถึงล้านเลยนะ แม้กระทั่งเหรียญ ผมจำได้นะตอนนั้นนะครับเหรียญ ห่วงเชื่อมนะคอแตกอะไรพวกนี้นะ 4-5 พัน 3,000 4,000 5,000 เดี๋ยวนี้ก็เป็นหมื่นเป็นแสนเหมือนกันนะครับ ของเก๊เป็นเรื่องปกตินะครับของเก๊ต้องมีตามมานะมีแท้ก็ต้องมีเก๊ครับเหรียญมีสองหน้าของคู่กันครับขาวมีดำ นะครับมีมืดมีสว่างของคู่กันนะครับ มีของแท้ก็ต้องมีของปลอมคู่กันมานะครับ หน้าที่ของเราก็คือการศึกษาหาความจริงนั่นเองนะครับหาความจริงนะครับหาความเป็นพระแท้นะครับ ในเรื่องพวกนี้เนาะ เราก็จะไม่ปล่อยให้คนชั่วลอยนวลนะครับ อย่าให้มันยืนอยู่บนโลกใบนี้ได้เลยนะครับพวก18มงกุฎมิจฉาชีพนะครับ ก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับสมาคมพระเครื่องหรือวงการพระเครื่องบ้านเราจะได้เจริญนะครับไปในทางที่ดีที่ถูกต้องนะครับหลายกลุ่มหลายชมรมหลายสมาคมนะครับก็กำลัง ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อมาตรวจสอบ นะเพื่ออะไรครับ เพื่อหาคำตอบที่แท้จริงนะครับแต่จริงๆมันใช้หลักวิทยาศาสตร์อย่างเดียวมันไม่ได้หรอกครับ นะใช้หลักวิทยาศาสตร์อย่างเดียวมันไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเครื่องเนี่ยมันไม่รู้กายภาพโอเคไหมครับ พิมพ์ทรงพระเครื่องไม่รู้นะครับพิมพ์ไม่รู้กายภาพไม่รู้นะครับ มันมีความแห้งหดเหี่ยวมีความเก่ามีรอยมุดม้วนแตกร้าวรานยุบย่นแยกอะไรพวกนี้ไม่มีมวลสารเอามีมวลสารยังพอทนนะครับเขาอาจจะสแกนได้ว่าเป็นเพชรนิลจินดาแต่ว่าต้องจี้เป็นจุดนะครับ เห็นที่เขาสแกนสมเด็จไหม ดินซิลิคอนแคลเซียมนะครับปูนเปลือกหอย อัตราส่วนมันใกล้เคียงกันเลยนะครับประมาณ 50-50 เลยดังนั้นก็ถ้าเอาไม่50เต็มนะครับก็คือ40กว่าเนี่ย ที่เหลือก็จะเป็นส่วนอื่นนะครับพวกเหล็ก ไหลแร่รัตนชาติผงพายเงินพายทอง ตอนเดียมตอมอะไรก็แล้วแต่ครับผมตีเอาเป็น 50-50 แล้วกันนะครับหลักๆอ่ะคือสิ่งพวกนั้นอ่ะมันเล็กน้อยในเรื่องของมวลสารนะครับ เวลาสแกนมามันไม่ได้ขึ้นนะว่าเป็นว่านอะไร นะครับมันไม่ได้ขึ้นเป็นว่านอะไรแต่ว่าถ้าคุณจะสแกนให้เห็น ไอ้เม็ดสีเทาเม็ดอะไรอย่างเงี้ยนะสมมุติอ่ะนะอันนั้นสแกนได้คุณต้องจี้จุดเลยนะ คุณต้องหาพระที่มีมวลสารลักษณะเยี่ยงนั้นเลยนะในหลายๆองค์ แล้วคุณเนี่ยบอกว่าโอ้มีในเรื่องของแร่อะลาโกไนท์แน่นอนชัดเจนนะครับแร่รัตนชาติมีผงทองทุกองค์มีแร่เหล็ก น้ำพีโทษทีแร่เหล็กไหลอย่างเงี้ยนะครับ ผมต้องทำข้อมูลเยอะนะครับต้องทำข้อมูลเยอะเลย นะครับ วันนี้นะผมเห็น ก็ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนนะแต่เรื่องของการวิเคราะห์พระเครื่องพระสมเด็จเนี่ย นะครับผมได้ประสบมากับตัวผมเองนะ แต่เรื่องของการสร้างกระแสการสร้างโซเชียลเนี่ยมันเป็นไปได้นะครับก็อยากให้ FC ผมนะทุกท่านเนี่ยนะครับฟังหูไว้หู ฟังหูไว้หูนะครับนั่นหมายความว่าก็อย่าเพิ่งเชื่อหมดนะครับก็อย่าเพิ่งเชื่อหมดทุกอย่างมันสร้าง story ได้นะครับ โซเชียลต่างๆสามารถสร้าง story สร้างกระแสให้ตัวเองดัง นะครับสร้างให้ตัวเองดังได้นะครับสร้างให้ปั่นกระแสราคาพระเครื่ององค์นี้หลักล้านเป็นไงอ่ะ เอาไหมล่ะหลักล้านปล่อยเลยนะครับใครมาสนใจล้านปล่อยเลยเอาจริงเข้ามาดิ100,000ก็ปล่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ชอบก็สนใจก็ทักกันมาได้นะครับ หลายคนบอกเอ้ยให้เบอร์โทรโซบอกไว้ขายพระ ผมไม่ได้ไลฟ์ช่องขายพระนะครับ ช่องขายพระผมมีอีกช่องหนึ่งแต่ผมไม่ปฏิเสธครับ คนซื้อผมขายแน่นอนครับ ผมคงไม่เก็บไว้จนแก่ตายนะครับ เพราะว่าหลายท่านเนี่ยครับ FC ผมเนี่ยมา ขอให้เอาพระมาขายนี่เยอะแยะเลยนะครับเขาเก็บไว้จนตกทอดมาจนยุครุ่นหลานน่ะรุ่นพ่อรุ่นปู่รุ่นตามารุ่นพ่อมายันรุ่นลูกนะครับ ก็คือรุ่นลูกกับรุ่นปัจจุบันเนี่ย นะครับมีพระเต็มมากมายเลย ไม่รู้จะขายยังไง ขายถูกก็ไม่อยากขาย นะครับ จะขายเอาแพงๆอย่างเดียวมันก็ขายยากนะครับ เศรษฐกิจบ้านเรา คำถามคือ การซื้อจริงอ่ะซื้อแพงมันมีจริงไหมเท่านั้นเอง นะครับ คุณอย่าลืมนะพระเครื่องอ่ะไม่ใช่มีองค์เดียวไม่ใช่สร้างองค์เดียวในโลกนะครับ จะซื้อ5ล้าน10ล้าน20ล้าน30ล้าน100ล้านอะไรก็แล้วแต่ที่คุยกันนักหนา แล้วทำไมคนอื่นไปขายมันไม่ซื้ออ่ะ เขาก็สร้างกระแสพระตัวเองขึ้นมานะครับ ในเรื่องของวงการพระเครื่องนะครับ ปั่นกระแสพระเก๊พระปลอม นะครับ เล่นรุ่นนี้เท่านั้น รุ่นนั้นไม่เล่น ทั้งที่พระเนี่ยนะครับ มันมีเอาเนี่ยอย่างเงี้ย ปี03ทำไมไม่เล่นอ่ะ เก่าชัดๆเลยอ่ะ เขาอาจจะบอกว่าแท้ก็ได้นะ สมมุติอะนะเขารู้ว่าแท้ แต่เขาบอกไงก็ว่าไม่เล่นกัน พอเมื่อไม่เล่นเนี่ยไอ้คนเล่นอีกฝั่งหนึ่งเขามาบอกว่ามันไม่สากล เฮ้ยมันเกี่ยวตรงไหนวะ คุณนึกออกไหม ตรงไหนน่ะคือคำว่าสากล ผมว่าไม่ใช่สากลครับ เขาเรียกว่ากฎหมู่ อย่างนั้นเรียกว่ากฎหมู่ ก็คือเอาพระ ที่กลุ่มตัวเองเล่นนะครับ ตั้งราคาขึ้นมาซื้อขายกันแบบนี้ เล่นแบบนี้ต้องมีตำหนิอย่างนี้ ถ้าไม่มีก็คือปัดทิ้งไป นอกเหนือจากนี้ไม่เล่น ทั้งๆที่เป็นพระแท้พระเก่า เห็นหรือยังครับ วันนี้ผมนึงบอกว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับ ถามตัวเองเลย ถามใจเราเองเลย เราเล่นพระแบบไหน ถ้าถามผมนะครับ ให้ผมถือเหรียญกับ พระผงที่03ผมเลือก03นะครับ เก่ากว่าครับ เก่ากว่า นะ แล้วการปลุกเสกเนี่ย ผมเชื่อว่าจิตบริสุทธิ์นะครับ มันไม่มีพาณิชย์มาเกี่ยว โอเคไหมครับ ไม่มีพาณิชย์มาเกี่ยว แล้วปลอมยากด้วยนะเนี่ย แล้วปลอมยากด้วยมันหาไม่มีไง นะครับ หาไม่มีตลาดเลยไม่กล้าเล่นนะครับ ก็จะเล่นเป็นกลุ่มๆ คนที่รู้เท่านั้นนะครับ ก็เปิดกันหลักแสนอยู่นะเนี่ย นะครับ ขนาด ศึกๆหน่อยก็ผมยังเข้าคลิปดูเลย 6-7 หมื่น 8 หมื่นก็มีนะครับ ก็ไม่ใช่ถูกนะ ก็เนี่ยอย่างที่บอกแล้วคุณเล่นพุทธคุณนะครับ เพื่อการศึกษาหรือเล่นเพื่อพาณิชย์ ถ้าพาณิชย์ก็ต้องไปตามนั้นนะครับ แต่ขอร้องอย่างหนึ่งอย่าเอาตรงนั้นมาเป็นเรื่องเขาเรียกว่าเอามาตั้งเป็น เป็นเขาเรียกอะไร เป็นสากลอ่ะมันไม่ใช่นะเขาเรียกว่ากฎหมู่ครับ คุณอย่าเอาคำว่าคำนำหน้าชื่อสมาคมหรือคนเล่น มีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะคนดูพระแล้วมีชื่อเสียงไอ้พวกนี้คือพวกเทวดาไม่ใช่นะ ใช่ไหมครับ ปัญหาคืออะไรไหมครับ ปัญหาคือเงินครับ คนที่ไปขายพระเนี่ยผมเชื่อเลยนะครับก็คนยากไร้เนี่ยนะคนเล่นพระแต่อยากได้เงินน่ะ ไม่ได้คนร่ำรวยอะไรนะคนรวยนะก็เช่าพระเก็บ นะครับ แต่คนอย่างเราเนี่ยนะครับหาเช้ากินค่ำนะครับก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะคนเล่นพระจริงๆเนี่ยมีเงินนะงั้นไม่มีเงินเช่าพระหรอกครับ ไม่ใช่ไปขโมยเข้ามาใช่ป่ะ ต้องมีเงินเช่านะขี้หมูขี้หมาผมว่าพระเฉพาะพระเก๊ผมนะครับ ผมพูดได้เลยนะแต่จะพูดดังไม่ได้นะครับเดี๋ยวแม่บ้านรู้นะครับหมดเป็นแสนนะเฉพาะพระเก๊นะครับ เนี่ยสิ่งที่เราเช่าพระเนี่ยคนเล่นพระจะรู้ดีนะเขาเช่าพระมานะครับเขาก็หมดไปเยอะเหมือนกันกว่าจะเจอพระแท้นะครับเขาก็อยาก ขายได้ราคาเมื่อถึงวันเวลานะครับที่จำเป็นจะต้องปล่อย เพื่อแบ่งปันบูชานะครับนิมนต์ท่านไปอยู่ที่อื่นนะครับ หรือมีคนนิมนต์ท่านไปประจำอยู่ที่สำนักสงฆ์ไหนก็ว่าไปนะฮะใช่ป่ะ นะครับคุณอย่าเอาคำว่าสากลมาใช้ครับสากลมันคือระดับประเทศระดับโลกนะครับคำว่าสากลเนี่ย standard นะครับ นะมาตรฐานคือ standard นั่นคือใช้ทั่วโลกแต่ทั่วโลกเขาไม่ได้เล่นพระแบบเรา นะครับ นับถือคริสต์จะมาเช่าพระไปทำอะไรอ่ะ ใช่ไหมครับ อิสลามอย่างเงี้ยจะเช่าพระไปทำอะไรอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวเลยเห็นไหมมันมีแต่บ้านเราเนี่ยนะครับที่เล่นกันอยู่ ชาวพุทธเนี่ย จีนนะครับ มาเลบางส่วนนะ ทุกคนก็นับถือคริสต์กัน นะครับ บางส่วนที่ก็นับถือพุทธแต่เขาเอาไปเนี่ยผมมองดูว่าเขาไม่ได้ไปเน้นบูชาแบบเราหรอก เขาเอาไปเพื่อพาณิชย์อย่างจีนเนี่ยผมเห็นก็เป็นเพื่อพาณิชย์นะ ครับขายสมเด็จกันลุ่มล่ำลุ่มล่ำนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ชมความสวยงามนะครับระดับแชมป์โลกนะ พระขุนแผนนะครับหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่ ปี 03 ยุคต้นนะครับเก่าสวยงามมาก โอเคก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับท่านใดสนใจนะ อยากจะเอาพระเครื่องมาตรวจสอบหรือว่าจะส่งพระมาตรวจสอบนะครับ รบกวนนะครับสมัครสมาชิกเข้ามาก่อนนะสงวนสิทธิ์เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับเดี๋ยวจบคลิปท้ายคลิปจะมีลิงก์แปะอยู่หรือใต้คลิปจะมีคำว่าสมัครอยู่นะครับก็กดสมัครเข้ามาแล้วเลือกแพ็กเกจที่ท่านต้องการนะครับ แล้วก็ทักไลน์ผมมานะครับผมจึงจะดูให้นะครับ โอเคก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ